สวัสดีครับวันนี้รายการใครใครก็เข้าครัวกลับมาพบกันใหม่อีกแล้ว วันนี้ใหม่มีเมนูเป็นของว่างทานเล่นนะครับ ซึ่งมีชื่อเรียกเก๋ๆว่าการะเวกสอดสีหรือการะเวกสอดไส้นะครับ ซึ่งมันจะมีลักษณะเป็นสีเหลืองและก็ไส้ข้างในเป็นสีแดงอมชมพูเล็กน้อย สามารถรับประทานได้กับน้ำจิ้มไก่ หรือว่าน้ำจิ้มบ๊วยหรือกับซอสชนิดต่างๆได้สำหรับตำรับการะเวกสอดสีนะครับเป็นของผู้ช่วยศาสตราจารย์สมคิดชมสุข ก็ท่านเป็นอดีตรองคณบดีของคณะเทคโนโลยีคหกรรมศาสตร์สาขาอาหาร และโภชนาการที่ราชมงคลพระนครโชติเวชนะครับเดี๋ยวเราไปพบกับอัตราส่วนผสมของการะเวกสอดสีหรือว่าการะเวกสอดไส้เลยครับว่ามีอะไรบ้าง สำหรับอัตราส่วนผสมของการะเวกสอดสีหรือการะเวกสอดไส้นะครับก็จะประกอบไปด้วยสองส่วนคือตัวที่เป็นตัวของการะเวกแล้วก็ตัวแป้งชุบทอดนะครับตัวการะเวกก็จะประกอบไปด้วยมีกุนเชียงแล้วแต่ว่าเราอาจจะใช้กุนเชียงหมูกุนเชียงปลาหรือกุนเชียงไก่ก็ได้นะครับมีไข่เป็ดเดี๋ยวทำการกรอกนะครับแล้วก็สำหรับห่อ มีเนื้อหมูบด มีเนื้อกุ้งสับ มีขึ้นช่ายหั่นฝอย มีน้ำปลาอย่างดีมีซอสปรุงรสหรือซีอิ๊วขาวก็ได้มีรากผักชีกระเทียมพริกไทยโขลกหรือว่าสามเกลอและก็น้ำตาลทรายครับ สำหรับส่วนผสมของแป้งชุบทอดนะครับก็จะประกอบไปด้วยมีน้ำเย็นจัดมีแป้งสาลีมีแป้งข้าวเจ้ามีผงฟูน้ำปูนใส เกลือป่น สำหรับอัตราส่วนผสมสามารถติดตามชมได้ที่ website ของเราที่ food travel dot t v ครับ ขั้นตอนแรกนะครับของการทำการะเวกสอดสีหรือว่าสอดไส้คือว่าเราเตรียมอ่างผสมแล้วก็ใช้เนื้อหมูนะครับที่เราสับหรือว่าบดไว้ลงไปนะครับ ตามด้วยเนื้อกุ้ง ส่วนผสมตรงนี้นะครับมันจะต้องนวด จนเข้ากันและก็เหนียวเห็นไหมครับ เทคนิคอย่างหนึ่งในการทำให้ส่วนผสมเหนียวเร็วขึ้นคือใช้ความเย็นครับหลังจากที่เราทำเนื้อกุ้งสับทำหมูบดสับอะไรอย่างนี้เสร็จแล้วให้เราเข้าตู้เย็นไว้นะครับทำให้เหนียวเร็วขึ้น พอหลังจากที่เริ่มเข้ากันก็ใส่สามเกลอรากผักชีกระเทียมพริกไทยที่เราโขลกไว้นะครับลงไป ตามด้วยเครื่องปรุงต่างๆอันนี้คือซอสปรุงรสนะครับ ตามด้วยน้ำตาลทรายขาว แล้วก็ตัว น้ำปลานะครับ ต้องบอกก่อนว่ารสชาติของการะเวกสอดสีหรือการะเวกสอดไส้เนี่ยจะมันจะมีความเข้มข้นอย่างมาก เนื่องจากว่าเป็นอาหารที่รับประทานเล่น และก็สามารถเป็นกับแกล้มคือคือทานกับข้าวก็ได้นะครับ พอเรานวดส่วนผสมเนี่ยเริ่มเข้ากัน เริ่มเหนียวเข้ากันแล้วนะครับ สิ่งสุดท้ายที่จะใส่ก็คือตัว ขึ้นช่ายซอย พยายามซอยให้มันเล็กๆนะครับ เวลาเป็นเนื้อสัมผัสเวลารับประทานแล้วมันจะ ได้ไม่หยาบมาก หลังจากที่เรานวดส่วนผสมเนี่ยพอเข้ากัน หรือว่านวดเป็นเนื้อเดียวจนเหนียวเลยนะครับ ก็ให้หมักทิ้งไว้ประมาณสักครึ่งชั่วโมง ก่อนที่จะมาพบกับขั้นตอนต่อไปครับ ขั้นตอนต่อมาคือเราตั้งกระทะนะครับ ซึ่งเป็นก้นแบนเรียบนะครับ เพื่อที่จะทำการกรอกไข่ เราเราเปิดไฟกระทะเริ่มร้อนให้เราจุ่มน้ำมันพืชลงไปนิดหน่อยนะครับ แล้วก็นำไข่เป็ดที่เราได้เตรียมไว้นะครับ มา ใส่ลงไป แล้วกรอกให้เป็นแผ่นกลมๆ ไข่ตัวนี้ช่วยอะไร คือเราไว้สำหรับเวลาเรา จะทำการห่อตัวส่วนผสมที่เรานวดไว้นั่นเองนะครับ นี่นะครับ นี้พอเรารอให้ตัวไข่มันสุกสักครู่ แล้วท่านจะสงสัยว่าทำไมถึงเลือกไข่เป็ด ตัวไข่เป็ดเนี่ยมันจะมีสีต่างกับไข่ไก่ แล้วก็ปริมาณไข่เป็ดเนี่ยมันจะเยอะกว่าเท่านั้นเอง อย่างไข่เป็ดมันจะให้สีที่ซอฟต์กว่าที่สวยกว่า สังเกตได้จากอ่ะพูดตรงคือการทำขนม การตำขนม สังเกตไหมครับว่าขนมก็เช่นกัน เขาจะนิยมไข่เป็ดมากกว่าไข่ไก่ นอกจากเป็นพวกเบเกอรี่นะครับ แต่ถ้าพวกขนมไทยอาหารว่างไทยจะนิยมเป็นไข่เป็ด เห็นไหมครับ พอสุกมันก็จะเริ่มร่อนนะครับ แล้วเราก็เตรียมถาดไว้ แล้วก็มาโปะใส่ ทำอย่างนี้เรื่อยๆนะครับ จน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 ครบหมดนะครับ ก็จะได้ลักษณะแบบนี้ แล้วเราก็ค่อยทิ้งไว้ให้เย็นแล้วนำมาห่อส่วนผสมครับ ขั้นตอนต่อมานะครับคือขั้นตอนการห่อนะครับ หรือการแรปตัวการะเวกสอดสี คือให้เรานำไข่เนี่ย ที่เราได้กรอกไว้นะครับ มาวางไว้บนจานหรือเขียงก็ได้ตามความถนัดนะครับ แล้วก็ใส่ไส้ลงไป ก็คือตัวไส้ที่เรานวดไว้ พยายามทำให้มันเสมอนะครับ แล้วก็เวลาม้วนให้มีให้มีความแน่นนิดหนึ่ง นี่นะครับ แล้วก็โปะนิดหน่อย คือง่ายๆตัวไส้หมูที่ผสมกับตัวเนื้อกุ้งเนี่ยจะต้องคุมตัวกุนเชียงหมด เพื่อเวลาเรานำไปทอดนึ่งก่อนแล้วนำไปทอดเนี่ยแล้วชุบแป้งทอดเนี่ยนะครับ มันทำให้เวลาหั่นแล้วมันจะมีความสวยครับ ตอนที่ได้เสร็จแล้วอย่างนี้นะครับ ให้เราค่อยๆแรปนะครับ แล้วใช้ตัวสันมือนะครับ ค่อยๆกด นี่นะครับทำเช่นนี้เรื่อยๆนะครับ แล้วก็เดี๋ยวใหม่จะทำการนึ่ง แต่ตอนนี้ใหม่ขอตัวนะครับห่อตัวส่วนผสมนี่ให้มันเสร็จเรียบร้อยก่อนครับ ครับหลังจากนั้นเนี่ยเราก็นำตัวการะเวกสอดสีหรือว่าสอดไส้นะครับไปนึ่งในน้ำที่เดือดจัดนะครับ ระยะเวลาเนี่ยก็ประมาณสักยี่สิบนาทีในน้ำเดือดจัดได้เราไปค่อยนำมาชุบกับตัวแป้งทอดนะครับในระหว่างที่เรานึ่งให้สุกเนี่ยเราก็ผสมตัวแป้งชุบทอดก่อนได้ครับ ครับในระหว่างที่เรารอตัวการะเวกสอดสีหรือว่าสอดไส้นะครับสุกจากในการนึ่งเราก็มาทำตัวแป้งชุบทอดก่อนนะครับคือว่าให้เราใส่ตัว แป้งข้าวเจ้าลงไปก่อนนะครับในอ่างผสมตามด้วยแป้งสาลี นะครับแล้วก็มีผงฟู มีเกลือป่น ใช้ตะกร้อมือนะครับค่อยๆเคล้าให้มันเข้ากัน หลังจากนั้นตามด้วยน้ำปูนใส แล้วก็ น้ำเย็นจัดนะครับ แค่นี้เอง ก็ให้ส่วนผสมของตัวแป้งเนี่ย ตีจนผสมให้ส่วนผสมของเนื้อแป้งเนี่ยเนียนเป็นเนื้อเดียวกันนะครับแล้วเดี๋ยวเราจะนำแป้งตัวนี้เนี่ยไปชุบทอดหลังจากที่รอตัวการะเวกเนี่ย นึ่งเสร็จแล้วครับ ครับหลังจากที่เราได้ตัวการะเวกสอดสีหรือว่าสอดไส้เสร็จแล้วเนี่ยเรานึ่งเสร็จแล้วเราก็ให้มันมาคลุกกับแป้งนะครับ ที่เป็นแป้งชุบเอาไว้ในระหว่างนั้นเนี่ยเราก็วอร์มตัวน้ำมันให้มันเดือดสักครู่นะครับ แล้วก็นำตัวที่เราคลุกเนี่ยลงทอด ทิ้งไว้จนแป้งมันเกาะคุมหมดแล้วก็กรอบแล้วเราก็ตักขึ้นนะครับเพื่อที่จะหั่นแฉลบแล้วก็เสิร์ฟกับน้ำจิ้มครับ ครับนี่คือหน้าตาสำเร็จของตัวการะเวกสอดสีหรือว่าการะเวกสอดไส้นะครับซึ่งเราสามารถรับประทานแนมคู่กับผักกาดหอมแล้วก็ตัวซอสเนี่ยอยู่ที่ตามความชอบนะครับอาจจะเป็นซอสพริกผสมซอสมะเขือเทศเป็นซอส น้ำจิ้มบ๊วยหรือว่าเป็นน้ำจิ้มไก่นะครับสำหรับอัตราส่วนผสมสามารถติดตามชมได้ที่เว็บไซต์ของเราที่ food travel dot t v ควงตะหลิวกินเที่ยวไทยไปกับ food travel dot t v สวัสดีครับ